ธนาคารโลกคาดการณ์ว่า จี ดี พี ปีนี้ยูเครนจะหดตัวลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันธนาคารโลกคาดว่า จี ดี พี ของรัสเซียหดตัวลง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยูเครนหดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และธนาคารโลกคาดว่าปีหน้า สองพันหกสิบหก เศรษฐกิจยูเครนจะหดตัวลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรายได้พอชำระหนี้เงินกู้และดอกเบี้ยระยะสั้นต้องชักดาบหนี้สินพักชำระหนี้ยูเครนขาดรายได้จากการขายไฟฟ้าให้สหภาพยุโรปที่ยูเครนเคยคาดว่าปีหน้าจะทำรายได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านยูโรหรือ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทแต่ความหวังนั้นจบเพราะแม้แต่ภายในประเทศยูเครนเองยังไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วจะไปขายไฟฟ้าให้ใครผลกระทบของสงครามยูเครนที่ยืดเยื้อมานานรุนแรงนานนับปีเหลือไว้แค่เพียงความพ่ายแพ้บนซากสลักหักพังย่อยยับและสูญเสียอย่างที่เคยเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งหนึ่งและครั้งที่สองรวมถึงสงครามอินโดจีนในเวียดนามลาวเขมรยืดเยื้อสิบแปดปีในที่สุดอเมริกาก็พ่ายแพ้สงครามขนทหารหนีออกจากเวียดนามแล้วและลอยแพทุกอย่างในที่สุดเหมือนสุนัขที่ไร้เจ้าของต้องวิ่งหางจุกตูดออกไปเรามาดูโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนว่ามันล่มสลายไปหรือยังบทเรียนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยยูเครนที่ปรากฏเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสทั้งจากภัยหนาวจากโจมตีของกองทัพรัสเซียดังนี้โครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางพลังงานยูเครนพังไปแล้ว ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไฟดับทั่วประเทศระบบสื่อสารล่มคมนาคมขนส่งหยุดชะงักพังเป็นแถบๆมีคนไม่มีไฟฟ้าใช้มากเกินกว่าสิบล้านคนคนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยูเครนไม่มีน้ำใช้ผู้ลี้ภัยสหประชาชาติรายงานตัวเลขชาวยูเครนหกล้านคนต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดอีกเจ็ดล้านคนลี้ภัยหนีไปต่างประเทศแล้วหนีไปที่ไหนมากที่สุดท่านผู้ชมรู้ไหมหนีไปรัสเซียไงล่ะสองล้านแปดแสนห้าหมื่นคนที่เหลือเนี่ยไหลเข้าโปแลนด์เยอรมนีฮังการีซึ่งประเทศต่างๆเหล่านี้ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลและตอนนี้คน อี ยู ยุโรปเริ่มไม่เป็นมิตรกับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนละข้อที่สามรายได้การส่งออกอาหารของยูเครนไปยุโรปหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากรัสเซียผนวกพื้นที่สี่ดินแดนภูมิภาคโดเนสลูฮันส์แคซอนและซาปอริเซียซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งรายได้สำคัญทางเศรษฐกิจ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของยูเครนข้อที่สี่ท่านผู้ชมครับเกิดภาวะการข้าวยากหมากแพงทั้งแผ่นดินหลังจากที่คว่ำบาตรรัสเซียราคาพลังงานสูงขึ้นเงินเฟ้อเพิ่มของยุโรปเพิ่ม สิบ จุดเป็น สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สามประเทศในทะเลบอลติกคือลัตเวียลิทัวเนียและเอสโตเนียอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรท่านผู้ชมแปลว่าข้าวของแพงมากอาหารการกินก็แพงมากเงินเดือนไม่ได้เพิ่มขึ้นและจะอยู่ไม่ได้เหมือนคนอังกฤษหลายคนที่ตอนนี้แม้กระทั่ง เงินที่จะกินข้าวสามมื้อยังจะไม่มี ข้อที่ ห้า เงินกู้จากอเมริกาและยุโรปกับ ไอ เอ็ม เอฟ ที่ให้ยูเครนจะยากขึ้น เพราะชาติตะวันตกติดหล่มสงครามยูเครนจนหมดแรง หมดแรงจริงๆท่านผู้ชม โดนการเมืองทั้งภายในและสภาและม็อบท้องถนนประท้วงที่ประเทศตัวเองขาดแคลนพลังงาน และก็อาหารการกินราคาแพงมาก คนที่ประท้วงในยุโรปเริ่มถามว่าเฮ้ยพวกเองมาดูแลกูก่อนดีไหมนะนะเป็นประชาชนของประเทศนี้ แทนที่จะส่งเงินส่งอาวุธไปยูเครน เหมือนกับพรรครีพับลิกันที่ชนะเดโมแครตเพราะเขาขายความคิดที่ว่าอเมริกา first ต้องดูแลอเมริกาก่อนก่อนจะไปดูแลยูเครน ข้อ หก ชาติตะวันตกพยายามยึดทรัพย์สินของรัสเซียที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ เอามาใช้จ่ายค่าซื้ออาวุธของยูเครน แต่ว่าทำไม่ได้เพราะติดอุปสรรคด้านกฎหมาย เรามาดูฝั่งรัสเซีย รัสเซียสามารถประคับประคองตัวเลขเศรษฐกิจเอาไว้ได้ รายได้เพิ่มจากการขายพลังงานสินค้าโภคภัณฑ์ให้แก่เอเชีย เงินสกุลรูเบิลแข็งแกร่งมีแนวโน้มเศรษฐกิจที่จะก้าวกระโดดติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก สรุปอะไรท่านผู้ชม สรุปทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นตัวเลขข้อเท็จจริง หายนะชาติยูเครนจากภัยพิบัติเศรษฐกิจหนักหนาสาหัสกว่าสงครามในสนามรบ ทั้งบ้านแตกสาแหรกขาด ไม่มีน้ำไฟฟ้าใช้เพราะขาดแคลนพลังงาน คนว่างงานสูงขาดสวัสดิการ ขาดเงินใช้จ่ายประจำเดือนขาดรายได้ส่งออกขาดดุลการค้า ผิดนัดชำระหนี้ไม่มีใครอยากให้กู้เพิ่มเพราะชาติตะวันตกก็ตกหล่มในสงครามยูเครนเช่นกัน อนาคตของยูเครนจึงมืดมนเหน็บหนาววิกฤตขนาดนี้ไอตัวตลกเซเลนสกี้ยังกล้าประกาศชัยชนะอีกหรือ แต่ถ้าขึ้นโต๊ะเจรจายุติสงครามตอนนี้คาดว่าท่านผู้ชมรู้ไหมค่าฟื้นฟูจากหายนะประเทศยูเครนต้องใช้เงินประมาณ สามแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ คิดเป็นมูลค่าเงินไทยประมาณ สิบสาม ล้านล้านถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านบาท ชะตากรรมจากหายนะสงครามเศรษฐกิจนี้สะท้อนประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอย ยิ่งสงครามยืดเยื้อยาวนาน ยิ่งทำลายล้างเศรษฐกิจของยูเครนและชาติตะวันตกให้ชิบหายมากขึ้นกว่านี้อีกท่านผู้ชมครับ แล้วในที่สุดรัสเซียไม่ต้องทำอะไร ชาติตะวันตกและยูเครนจะต้องล้มละลาย และใครจะมาแบกการล้มละลายของชาติตะวันตก อี ยู และก็ยูเครนล่ะครับท่านผู้ชม อเมริกาเหรอรอไว้ชาติหน้าเถอะ